ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟ Station สถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการเถียงแทนเจ้า สัมภาษณ์ลึกพระราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ให้คำตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยอย่างรู้ลึก รู้จริง รู้ชัดมากที่สุดในประเทศ เถียงแทนเจ้า อุปถัมภ์รายการโดยบริษัทจักรีไม่จำกัดอำนาจผู้ผูกขาดประเทศไทยแต่เพียงเจ้าเดียว ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการเถียงแทนเจ้ายังอยู่กับผมนะครับดีเจติโต้และคุณหญิงสิรินเทพนะครับคุณหญิงครับมันมีข่าวที่เขาเนี่ยพูดกันในแวดวงสื่อสารมวลชนเอ่ยแม้กระทั่งคสช.เองก็นำข้อมูลตรงเนี้ยมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวของทักษิณชินวัตรนี่นะฮะมีการจ้างล็อบบี้ยิสต์เนี่ยฮะในการที่จะ discredit ประเทศไทย discredit รัฐบาลคสช.ไอ้เรื่องนี้นะจริงหรือเปล่าคุณทักษิณทำไปทำไมถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงอะฮะ
เรื่องนี้มันมีมูลอยู่แล้วหนังสือพิมพ์เนี่ย เราไม่ได้ให้ร้ายเขาเรามีพยานหลักฐานชัดเจน
ครับ
คือเราไปทำข่าวซ้ำอีกครั้งว่าคสช.ยืนยันไม่ได้โกหกนะ
อืม
นายทักษิณชินวัตรเนี่ยได้จ้างล็อบบี้ยิสต์จริงๆมีขบวนการสานต่อ
ครับ
โดยเราแถลงเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าที่ออกมาปฏิเสธไม่ได้จ้างเนี่ยนะไม่ได้จ้างให้ต่อต้านประเทศไทยบอยคอตประเทศไทยเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนเลยนะ
มีเหรอฮะ
บริษัทเบลพอตติงเกอร์ประเทศอังกฤษ
ครับ
นะบทความหนังสือพิมพ์เดอะการเดียนบทความสัมภาษณ์เจ้าของบริษัทนะของหนังสือพิมพ์ Financial Times
อืม
ยอมรับว่านายทักษิณเนี่ยเป็นลูกค้า
ครับ
มีเอกสารมีแบบฟอร์มยืนยันว่ามีการจ้างล็อบบี้ยิสต์ชื่อ บี เค อาร์ Government Affairs จากสหรัฐอเมริกา นะแบบฟอร์มนี้ไม่ใช่เราโกหกเองนะมีอยู่บนเว็บไซต์ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานี้เองสดๆร้อนๆเลย
ครับ อื ม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องจริงว่าทักษิณเนี่ยจ้างล็อบบี้จริงแต่มันจะจ้างเรื่องอะไรช่างแม่มันนะ
แต่ว่าไอ้เรื่องราวของคุณทักษิณชินวัตรจ้างล็อบบี้ยิสต์ผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะว่าหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานหลายๆคนเนี่ยเขาก็มีการจ้างล็อบบี้ยิสต์เรื่องธรรมดาแต่ทำไมมันถึงเป็นประเด็นเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารจนคสช.ต้องเอานำมาเล่นนะฮะ
คือเรามีหลักนะเธออย่าไปพูดที่อื่นนะ
ครับ
เราเล่าความจริงครึ่งหนึ่งที่เหลือโกหก แบบที่สนธิเล่าอ่ะสนธิลิ้มทองกุลอ่ะเล่าความจริงครึ่งหนึ่งที่เหลือโกหก
อ๋อ ครับ
มันเป็นวิชาของเราทักษิณมันตั้งล็อบบี้จริงนะ
อืม
แล้วเราก็มาทำเรื่องว่ามันตั้งล็อบบี้เพื่อต่อต้านประเทศไทย
ครับ
เธอต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าหลักการสื่อสารเนี่ยฉันจะสอนเธอนะเผื่อเธอจะได้เป็นนักสื่อสารที่มีอนาคต
อ๋อครับครับ
หลักการสื่อสารก็คือว่าความจริงจะเป็นยังไงช่างมัน
ไม่ต้องไปสนใจเลย
แต่เราต้องเอามาประกอบแปะหน้าไว้นิดหนึ่ง
ครับ
แปะหน้าแล้วก็มาพูดอ้างอิงว่ามันไปจ้างจริงนะเอกสารของรัฐบาลอเมริกานะบริษัทชื่อนั่นชื่อนี้นะไปหาแบบฟอร์มได้แล้วเราก็มาปฏิปต่อทีหลังมาหักมุมว่า
อืม ครับ
ทักษิณมันจ้างให้ล้มรัฐบาลให้ทำลายประเทศไทยให้แอนตี้ต่อต้านประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้น ความล้มเหลวทั้งหมดของคสช.ก็จะไปอยู่ที่ทักษิณไง ต่างประเทศต่อต้านประเทศไทยเพราะว่าทักษิณมันไปจ้าง
อ๋อ
ทักษิณไปจ้างโอบามา
ครับ
จ้างอะไรควีนอลิซาเบธจ้างใครต่อใครเลยนะ
ไปจ้าง อี ยู ให้บอยคอตสินค้าไทยอ่า
ให้ต่อต้านสินค้าไทย
ครับ
ไปจ้างทั่วโลกให้ต่อต้านสินค้าไทยเพราะฉะนั้น ประเทศอื่นเขาดีอยู่แล้วแต่ทักษิณมันไปหลอก
โอ
ไปหลอกป้ระเทศอื่นให้ไม่เข้าใจประเทศไทย
ครับ
มันไปคอยเสี่ยมอ่ะไปเสี่ยมโอบามาเสี่ยมใครต่อใครเสี่ยมอังกฤษฝรั่งเศส อี ยู ทั้งหมด
ครับ
ให้ต่อต้านประเทศไทย
แม้กระทั่งในภูมิภาคอาเซียนเองทักษิณก็มาล็อบบี้มา
มาล็อบบี้มาต่อต้าน
เสี่ยม ครับ
ไปสอนพระสอนเจ้าอีกต่างหากนะ
โอ้
ไปสอนพวกนักศึกษาอีกไปสอนพวกเด็กเล็กเด็กน้อยทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ
ครับ
ให้ต่อต้านรัฐบาลคสช.เพราะทักษิณเนี่ยมันกลัวว่าน้องสาวมันจะติดคุก
กลัวคุณยิ่งลักษณ์จะติดคุก
น้องสาวมีความผิดมันไม่เคารพศาล
ครับ
มันต้องการล้มคดี
อ้าว
นะเราพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเรื่องจริงมีอยู่นิดเดียวว่าทักษิณเนี่ยมันไปจ้างล็อบบี้จริง
ครับ
แล้วที่เหลือคนเขาก็ไปฟังแล้ว
ไม่ฟังแล้ว
คนไทยเนี่ยมันหลอกง่าย
อืม
คือพูดจริงแค่คำเดียวนะ
ครับ
คือแค่แนะนำตัวนะนอกนั้นโกหกหมดมันก็เชื่อแล้ว
ก็ยังเชื่อ
เพราะมันเป็นตรรกะว่า ข้างบนจริงข้างล่างก็ต้องจริง
ครับ
แค่นี้เองมันไม่มีเธอไม่ต้องไปพูดมากหรอกว่าเราเอาแต่ว่าเอาตัวเรื่องนี้จะหน่อยเท่านั้นเองว่ามีแหล่งที่มาอ้างอิงนะส่วนเนื้อเรื่องเราใส่เข้าไปเอง
อืม ครับทีนี้คุณหญิงสิรินเทพครับประชาชนคนไทยเขาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการที่คุณทักษิณไปล็อบบี้ล็อบบี้เนี่ยไอ้คำว่าล็อบบี้ยีสเนี่ยมันหมายถึงอะไรบางคนเขายังไม่เข้าใจเลยนะฮะบางคนเขาอาจจะว่าเป็นการ์ตูนหรือเปล่าหรือเป็นอะไรยังไงฮะ
ล็อบบี้เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะมันไม่ใช่ล็อบและบี้มันไม่ใช่นะ
ครับ
ล็อบบี้เนี่ยก็คือมันเป็นที่นั่งที่นั่งพักผ่อน
อืม
สมัยนี้มันเป็นโรงแรมแต่สมัยนู้นไม่ใช่
ครับ
สมัยนู้นน่ะมันมีห้องพักผ่อนห้องนั่งเล่นของพวกสมาชิกรัฐสภาอังกฤษเป็นศัพท์จากประเทศอังกฤษ
ครับ
เป็นที่นั่งเพราะฉะนั้นเราเขาจะประชุมเขาจะมาคุยกันก่อนให้วันนี้ว่าไงว่าประเด็นนั้นประเด็นนี้นะกฎหมายนี่ออกไม่ออกจะผ่านไม่ผ่านมานั่งคุยใช่ไหมทีนี้บรรดาคนที่มีผลประโยชน์เขาก็จะไปนั่งคุยไปนั่งถามไปนั่งชักจูงนะเพราะฉะนั้นการล็อบบี้ก็คือ การกระทำเพื่อ หวังผลในการตัดสินใจของรัฐบาล
โอ
ซึ่งมัน้เป็นเรื่องปกตินะแล้วจริงๆพอตอนหลังนี่มันก็กลายเป็นว่าการไปหาข่าวการวิ่งเต้นคือการหาข้อมูลเนี่ยอย่างเธอจะไปลงทุนในประเทศหนึ่งซึ่งมันเป็นมนุษย์กินคนเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
เธอก็ไม่รู้จะยังไงหรือมันไม่ใส่รองเท้าเลยเนี่ยเธอก็ต้องหาคนที่มันรู้เรื่องว่าประเทศนี้มันอะไรมันกินอะไร มันกินดิบกินสุกมันกินอะไรเธอจะได้ไปลงทุนขายมาม่าได้ไม่ได้ใช่ไหม
อืม ครับ
ไอ้คนที่เป็นนายหน้าติดต่อไปติดต่อหาหัวหน้าเผ่าเนี่ยหัวหน้าเผ่ามันชอบอะไรมันชอบรองเท้าหรือมันชอบดูทีวีก็หาทางไปเอาใจเขาอะอันนี้คือล็อบบี้เป็นนักวิ่งเต้น
อ๋อเป็นนักวิ่งเต้น
ซึ่งเป็นอาชีพที่เขาจดทะเบียนถูกต้อง
ครับ
แต่ว่าเราก็พยายามทำให้มัน เหมือนกับว่ามันไม่ดีไงเหมือนอนุญาโตตุลาการเธอรู้จักไหมอนุญาโตตุลาการ
อ๋อ ก็พอรู้จักอยู่ฮะ
อนุญาโตตุลาการนี่หมายถึงว่าถ้าอยู่ในประเทศเดียวกันก็ขึ้นศาลเวลามีเรื่องคู่สัญญาใช่ไหมผิดถูกแต่ถ้าเป็นระหว่างประเทศเขาจะใช้อนุญาโตตุลาการ
ใช่ครับใช่
เขาจะไม่ใช่ศาล
อืม จะไม่ใช่ศาล
ก็ไม่ใช่ศาลเพราะว่าเรื่องการค้าเนี่ยมันต้องใช้ผู้ชำนาญเรื่องการค้ามาตัดสิน
ครับ
ใช่ไหมว่าอนุญาโตตุลาการก็คือบุคคลที่สามซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นด้วย ว่าเป็นผู้เรื่องรู้เรื่องนี้จริงๆ
อืม ครับ
แต่บ้านเรามันไม่ใช่บ้านเราเนี่ยศาลมันเป็นอนุญาโตตุลาการด้วยไง
<laughs>
มันจะสร้างรถไฟฟ้าที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
มันจะต่อไปจะไปนาซาจะไปดาวอังคารก็ต้องขึ้นศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมันไม่ใช่อนุมันไม่รู้เรื่องพวกนั้น
อ๋อเข้าใจแล้ว
อนุญาโตตุลาการคือผู้ที่รู้เรื่องพวกนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงยอมรับ
ครับ
ไปขึ้นศาลเพราะว่าศาลเนี่ยมันอีกอีกเรื่องนึงนี่มันเรื่องการค้าขึ้นศาลไม่ได้
อืมคุณหญิงสิรินเทพฮะเรากลับมาที่เรื่องราวของคสชนิดนึงตอนนี้เนี่ยมันปรากฏว่ามันมีการจับกุมเขาเรียกว่าแอดมินเพจผมไม่แน่ใจว่าคุณหญิงจะรู้จักคำว่าแอดมินเพจหรือเปล่าว่าคุณหญิงอาจจะเกิดในยุคของพิมพ์ดีดอะไรอย่างเงี้ยฮะแอดมินเพจที่เขาตัดต่อภาพของพลเอกประยุทธ์ตัดต่อภาพของคสชอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำเป็นเรื่องตลกขบขันตอนนี้ถูกจับกุมคุมขังแล้วก็มันก็มีผังขึ้นมาเขาเรียกว่าผังล้มคสชนะครับก็มีโยงใยไปคุณจตุพรพรหมพันธ์อาจจะโยงใยไปทักษิณชินวัตรด้วยอันนี้คุณหญิงสิรินเทพเห็นแล้วมองยังไงกับเรื่องปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับไม่กลัวประชาชนแค่มองว่ามันเป็นเรื่องตลกโปกฮาของคสชเหรอฮะ
มันไม่ใช่หรอกในความเป็นจริงอะนะไอ้พวกนั้นมันก็เป็นพวกที่เพ้อฝัน
ครับ
เพ้อฝันเรื่องสีวิชนเพ้อฝันแบบฝรั่ง
อ๋อ
เอาความเท่าเทียมเอาเสรีภาพพลาดอนภาพ
แต่ว่ามันเป็นหลักการสากลที่มนุษย์ที่ในโลกนี้เขายึดถือกันนะเรื่องไอ้สิทธิเสรีภาพพลาดอนภาพความเสมอภาคนะฮะ
ต่างประเทศมันมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือเปล่า
ก็ไม่มีนะฮะ
มันไม่มีแล้วจะพูดทำไม ประเทศนี้นะประเทศไทยทุกคนรู้ดีฝรั่งก็บอกเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเข้าใจคำว่าช่วงเปลี่ยนผ่านไหม
เข้าใจแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่ามันจะเปลี่ยนผ่านอะไรไปสู่อะไรไงฮะ
เปลี่ยนผ่านคือเราจะเปลี่ยนราชการไง
อ๋อ
พ่อฉันเนี่ย
ครับ
แช่ฟอร์มาลีนอยู่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเน่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องเปลี่ยน ก็ดึงเอาไว้เท่านั้นเองทีนี้การเปลี่ยนเนี่ยเราต้องการให้มันแน่นอนไม่ให้เกิดการกระเพื่อม
ครับ อืม
ฉันถามเธอนะ
ครับ
สมมติว่าคนจะไปตรวจเลือดเป็นเบาหวานจะไปผ่าตัดที่ติ่งไส้ตันเนี่ยนะมันจะต้องงดกินข้าวใช่ไหม
อ่ะใช่ฮะ
แต่ต้องงดกินข้าวต้องเตรียมสมมติจะผ่าตัดใหญ่เนี่ยนะ
ครับ
จะต้องงดทุกอย่างจะต้องเตรียมกินลูกกี้ไม่ได้ประเทศไทยก็เหมือนกันประเทศไทยกำลังผ่าตัดใหญ่เพราะฉะนั้นนะต้องสงบทุกอย่าง
อืม
มึงจะมาอยากกินเป๊ปซี่โคลาเฟนต้าสไปร์ไม่ได้ต้องหยุด
ไม่ได้
อย่าเห็นแก่ปากอย่าอ้างลูกอ้างยางไม่ได้
ครับ
ประเทศไทยกำลังผ่าตัดใหญ่นะ เรากำลังทำคลอดในหลวงองค์ใหม่
อ๋อ อ่า
คลอดมาปุ๊บอายุหกสิบห้าเลยเนี่ยหกสิบสี่
ครับ
ไม่ใช่คลอดมาแล้วอายุเพิ่งเกิดไม่ใช่นะในหลวงในองค์แก่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่
แก่กว่าพ่อพ่อฉันเป็นตอนยิงพี่อายุสิบเก้านะ
อืม
เสียแล้วมันหกสิบห้าฉันนี่ก็หกสิบแล้ว
ครับ
ปีแล้วเพิ่งฉลองหกสิบปีหกสิบเอ็ดแล้วนะ
เอ๊ะเอ่อคุณหญิงสิรินเทพครับทำไมจะต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยแค่เขาออกมาต่อต้านคสชเขาไม่ได้พูดพูดถึงสถาบันกษัตริย์เลยนะแล้วทำไมไอ้คนที่ด่าสถาบันกษัตริย์อยู่เปล่าๆทำคลิปออกมาด่าสถาบันกษัตริย์ทำไมคสชไม่ไปจับกลุ่มเหล่านั้นหรือคสชหวังร้ายกับสถาบันกษัตริย์ฮะ
มันไม่ใช่หรอกก็มันมีความจำเป็นไงคือตอนนี้นะตอนนี้เลยเราอยู่ในภาวะฟักตัว
ครับ
เธอเคยเห็นงูไหม
อ๋อเคยเห็นนะ
งูหรือแมลงเวลามันลอกคราบปูอะปูเวลามันจะโตเนี่ยมันจะต้องลอกคราบใช่ไหม
ใช่ครับใช่
มันจะเป็นปูนี่ปูขน งูเหมือนกันนะงูจงอางงูสารพัดงูเห่าเนี่ยนะเวลามันลอกคราบมันจะตัวขาวๆใช่ไหม
ครับ
เป็นว่าที่อ่อนที่สุดห้ามไปแตะต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะสถาบันกษัตริย์จะหยุดทุกอย่างหยุดไม่หมดเลยนะ
ครับ
ให้ทหารคือประยุทธ์เนี่ยซึ่งเป็นตัวที่ราคาถูกที่สุดถ้าหากว่าเป็นรองเท้าก็สามคู่ร้อยแถม กระเป๋าถือหนึ่งใบ
ครับ
ถูกที่สุดนะ
ครับ
เอาตัวถูกที่สุดมาทำเรื่องเสี่ยงที่สุด
โอ้มันจะได้ผลเหรอฮะ
มันไม่ได้ผลกระทั่งมาดิ
อ้าว
มันมาถูกอ่ะ
ครับ
มันสามตัวร้อยแถมกระเป๋าใบหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวถูกที่สุดไปเล่นของที่แรงที่สุด
<laughs> ครับ
ให้มีมาตราสี่สี่เล่นมาทุกเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะ
อืม
เราก็ผ่อนทั้งเรื่องกษัตริย์ลงเอาทหารคือคสชขึ้นหน้า
ครับ
เรียกว่าทุกอย่างอยู่คสชหมดวิจารณ์คสชไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ไง ถ้าวิจารณ์เนี่ยนะตอนนี้ถือว่าคสชเนี่ยเราจะเพิ่มมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในคุ้มครองคสชด้วย
เอาหนึ่งร้อยสิบสองไปคุ้มครองคสชด้วย
ถ้าเราพ่วงลงไปไงเพราะว่าสถาบันกษัตริย์กับประเทศมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ครับ
ไหนมันทำให้ประเทศวุ่นวายหนึ่งหนึ่งหกมันก็เข้าหนึ่งหนึ่งสองด้วยไง
โอ
เพราะฉะนั้นอันนี้นะตอนนี้เราให้คสชรับผิดชอบแต่ผู้เดียว
้ ครับ
คสชใหญ่กว่าในหลวงนะ เพราะมีมาตราสี่สี่
อืม
จะใช้ทำอะไรก็จะประกาศไม่รู้เมื่อไหร่ก็จะประกาศใครเป็นกษัตริย์อะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราให้ตัวที่ถูกที่สุดในธรรมมันคุ้ม
เออคุณหญิงสิรินเทพครับถามนิดนึงการที่ให้อำนาจกับคสชมากขนาดเนี้ยแล้วเผื่อวันหนึ่งคุณทักษิณชินวัตรสามารถที่จะดีลกันกับคสชได้แล้วล้มสถาบันกษัตริย์ขึ้นมาโดยอาศัยมาตราสิบสี่สั่งยกเลิกการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมันจะไม่ไปซวยทั้งราชวงศ์เหรอฮะ
มันไม่สวยหรอกเพราะว่า
ทำไมฮะ
กองทัพ มีจอมทัพ
อืม
จอมทัพคือกษัตริย์
ครับ
ตอนนี้ทุกคนต้องถวายสัตย์กับพี่ชายฉันคือเสีย
อ้าว
แต่ไปกลัวอะไรถ้าหากว่าคสชมันมากเรื่องก็หาให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่ามาตราสี่สี่ขัดรัฐธรรมนูญ
ครับ
ใช่ไหมมันก็โมฆะที่ผ่านทั้งหมดแล้วมีศาลกลุ่มคสชอีกทีหนึ่งถ้ามันอยู่ในกรอบรับใช้เราเราก็ผ่านมันไป
อ๋อ
อีกอย่างนึงเรามีทหารหลายกลุ่ม
ครับ
คสชตอนนี้นะตอนนี้คสชไอ้ประยุทธ์เองมันก็ไม่ใช่ผบ.ทบ
อืมใช่ฮะ
มีธีรชัยพีรชัยเป็นปีนี้ปีหน้าเดี๋ยวก็ปลดแล้ว
ครับ
คนอื่นขึ้นมาเป็นเพราะนั้นทหารนี่ถวายสัตย์ต่อใครถวายสัตย์ต่อกษัตริย์ใช่ไหมแล้วประวิตรประวิตรมันก็ไม่สบายบ่อยไปไม่รู้เมื่อไหร่จะตาย อาจจะตายปีนี้ปีหน้าก็ได้
<laughs> ครับ
ความไม่แน่นอนมันมีแล้วมันจะมีทหารอีกหลายกลุ่มหลายพวกทหารหมวกแดงกองพวกป่าหวายก็สังกัดสุจุลานนท์
ครับ
ทหารม้าก็สังกัดอีกหน่วยหนึ่ง
อ่า
ทหารดีก็แตกกันเป็นเฉียง
ทหารแตงโมเอ่ย
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราก็ใช้มันในเวลาหนึ่ง ใช้มันมากตอนนี้นะคนที่เกลียดขี้หน้ามันมากมันจับคนไปทั่ว
ครับ
ใช้ให้มันไปชนกับนักศึกษาชนกับพระเดี๋ยวมันก็พังเอง
อืม
ถ้ามันไม่พังคนอื่นพังเราก็ได้ถ้ามันพังเราก็ได้อีก
ครับ
เราได้ทั้งขึ้นทั้งล่องคือตัวที่เราไปชนเนี่ยอย่างประยุทธ์คสชเนี่ยนะชนถ้าชนะก็ดีไป เราก็ได้ทำลายศัตรูใช่ไหม
ครับ
ถ้าชนแล้วแพ้ก็พังทั้งคู่
อ๋อ
คือมันมันลบกันขนาดนั้นมันต้องสาหัสทั้งคู่แหละ
ต้องมีคนในคนหนึ่งแหละ
เออถ้าถือว่าถ้ามันพลาดพลั้งถูกทำลายก็ดีไปเลยเราจะได้เปลี่ยนตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาหรอกไอ้วิธีที่เราใช้มาหลายร้อยปีแล้ว
ทีนี้คุณหญิงสิรินเทพครับจุดมุ่งหมายของคสชที่มันแท้จริงเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคืออะไรฮะ
จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของคสชเลย
ครับ
ก็คือ เธอยังไม่เข้าใจหรือว่าประเทศไทยอยู่ในภาวะศึกสงคราม
ผมก็ยังไม่เห็นว่าใครจะจับปืนลุกขึ้นมาทำสงครามอะไรหรือประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่มีประเทศไหนที่เขาจะทำสงครามกับประเทศไทยแล้วจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในภาวะสงครามมันไม่ใช่นะฮะ
เรากำลังทำสงคราม
ทำกับใครฮะ
เราทำมานานแล้วสิบปีแล้วยังไม่ชนะเลย
สิบปี
ทำสงครามเนี่ยไอ้เมียทักษิณเนี่ยสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเราทำอย่างหนัก
อ๋อ
นี่มันจะเลยนี่สิบเอ็ดปีแล้วนะ
ครับ
เรายังไม่ชนะเลย ทำสงครามแยกประชาชน ประชาชนไทยเนี่ยมันถูกล้างสมองมันไม่รักในหลวงเท่าที่ควร
ไม่รักเท่าที่ควร
ไปรักคนอื่น
ครับ
ประชาชนไทยเนี่ยมันเป็นพวกสองใจคบไม่ได้
ยังไงฮะ
มันรักมันรักมันบอกมันรักในหลวงมึงรักใครก็ต้องรักคนเดียวจริงไหม
ครับ
ถ้ารักสองเนี่ยเขาเรียกว่ารักสองต้องห้าม
อืม
ถือว่าเป็นเป็นคนไม่ดี
คนไม่ดีคนมีชู้
เออมีสองใจเพราะฉะนั้นคนไทยต้องรักในหลวงคนเดียวห้ามรักคนอื่น
ครับ แสดงว่าในประเทศไทยนี้สถาบันกษัตริย์นี่เอาสัมปทานเอาความรักไปหมดแล้วคือประชาชนที่เกิดมาในประเทศไทยปั๊บเนี่ยคุณจะต้องแสดงความรักได้อย่างเดียวคือรักต่อสถาบันกษัตริย์
ใช่รักในหลวงได้รักราชินีนิดหน่อยได้รักชินีเยอะได้
อ่า
แต่ว่าไปรักทักษิณไม่ได้
ครับ
รักยิ่งรักไม่ได้รักธรรมชโยยิ่งไม่ได้เลย
อ๋อ
ไม่ได้
คืออย่างกรณีคุณทักษิณเนี่ยที่ประชาชนส่วนหนึ่งเขารักรักเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยทำโครงการต่างๆมีประโยชน์กับประชาชนทั้งสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาทส่งลูกหลานเขาไปเรียนต่างประเทศเขาก็มีสิทธิ์ที่จะรักแต่ว่าเขาก็ยังบอกว่ารักสถาบันกษัตริย์อยู่อันนี้ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะทำให้สถาบันกษัตริย์พังตรงไหนนี่ฮะ
ฉันขอประกาศนะ ฉันขอประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วฟังให้ดีๆนะ ในเมื่อรักในหลวงแล้ว ห้ามรักคนที่ในหลวงไม่รัก
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ในหลวงไม่รักทักษิณไม่ชอบเกลียดมากๆเลยแช่งให้มันตายเนี่ย จนท่านนอนตาตายไม่หลับ ท่านบอกทักษิณมันต้องตายต้องชิบหายก่อนกู
ครับ
เพราะฉะนั้นในเมื่อรักในหลวงแล้วจะไปรักคนที่ในหลวงเกลียดได้ยังไง
อ๋อ
ปากอย่างใจอย่างคุบไม่ได้ต้องจับมาปรับหน้าคติ
ครับ คือถ้าเกิดว่าในหลวงเกลียดใครไม่ชอบใครแล้วนี่นะประชาชนก็ต้องไม่ชอบด้วยต้องเกลียดด้วยอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ดูอย่างสลึงสลิมดูอย่างสนธิลิ้มเป็นตัวอย่าง
อ่า
สนธิลิ้มเนี่ยนะ ขนาดว่า รักในหลวงอย่างแท้จริง
ครับ
คนที่รักในหลวงมีเงื่อนไขเดียวนะ
คือ
ต้องด่าทักษิณ
ต้องหนาทักษิณ
ต้องทำลายทักษิณ
ครับ
ยังไงสมัครเนี่ยไว้ใจไม่ได้ รักทั้งหลวงรักทั้งทักษิณเสแดงอีกคนหนึ่ง
อืม
ถึงจะเป็นไปคนพวกเนี้ย
ครับ
มารักทั้งคู่ไงหรือแม้แต่พระเณรบางองค์นะ ไปทำบุญกับทักษิณได้ยังไง
อ่า
มันไม่ได้เราจะต้องรักเดียวใจเดียวในเมื่อรู้ว่าในหลวงท่านไม่ชอบทักษิณเพราะทักษิณเนี่ยมาทีหลัง
ครับ
ก็เข้าใจนะในหลวงเนี่ยครองราชย์ปีนี้ครบเจ็ดสิบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าก่อนทักษิณเกิด
อืม
ทักษิณเกิดประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
โอมาช้ามาก
สามปี
ครับ
ในหลวงครองราชย์ทักษิณเพิ่งโผล่หัวแวะๆออกมาแวะๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในทักษิณมันมาทีหลังแล้วมันมาแข่งได้ยังไง
อื ม
ประเทศนี้เป็นของพระองค์ทำสี่พันโครงการมันมาเนี่ยนะมีแต่คนพูดถึงมัน
ครับ
ถ้าเป็นในหลวงจะยอมไหมล่ะฮะ
ก็คงจะไม่ยอมนะคุณหญิงฮะ
เออไม่ยอมแล้วทำไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คุณหญิงสิรินเทพครับแต่มันก็มีประโยคหนึ่งที่ประชาชนเขาก็เคยกล่าวบอกว่าเขาเนี่ยรักในหลวงแต่ว่าตอนปีห้าสามทำไมในหลวงถึงสั่งให้ทหารเอาปืนออกมายิงประชาชนจนมันเป็นวาทกรรมของคำที่ประชาชนเขาไปโห่ร้องบอกว่าเฮียสั่งฆ่าห่าสั่งยิงทำให้ตอนนั้นเนี่ยประชาชนก็เริ่มเคลือบแคลงสงสัยในตัวของสถาบันกษัตริย์นะฮะ
ก็ต้องกำจัดมันที่ เวลารักเข้าใจคำว่ารักไหม
ครับ
รักคืออะไรเธอรู้ไหม
รักก็คือชอบพอยอมทำทุกอย่างให้
ไม่ใช่รักก็คือรัก
รักก็คือรักเหรอฮะ
เออใช่รักก็คือรักไม่มีอย่างอื่น
ไม่มีอย่างอื่นเลย
เพราะฉะนั้นอย่าถาม
ครับ
ไอ้พวกเสื้อดงเสื้อแดงมันรักไม่จริง
อืม
ถ้ารักในหลวงจริงแล้วไม่ต้องถาม
ครับ
รักในหลวงจริงแล้วก็ดูที่ คนที่ในหลวงแต่งตั้งมอบหมาย โปรดเกล้าทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่ด่าทักษิณทุกคนจริงไหม
อ่ะจริงครับ
จะเห็นว่ามีใครชมทักษิณแล้วได้ได้เป็นมีไหมไม่มี
ไม่มีฮะ
ไม่มีเลยนะเธอดูอย่างพลเอกประยุทธ์เป็นตัวอย่างเคยเชียร์ทักษิณไหม
ไม่
พลเอกประวิตรเป็นตัวอย่างเคยเชียร์ทักษิณไหม
ครับ
ใช่ไหมบรรดาท่านสวเนี่ยนะท่านสนชทั้งหลายมีชัยฤชุพันธ์เนี่ยวิทูเครืองามโมสวันโนเนี่ยเป็นติสุรานนท์เนี่ย
ครับ
เคยเชียร์ทักษิณบ้างไหม
ก็ไม่เคยเชียร์ออกนอกหน้านอกตาครับ
ไม่เคยใช่ไหม เออสื่อที่ได้ดีที่เป็นได้ได้ดีทุกคนเนี่ยอธิการบดีเนี่ย สมคิดเลิศไพฑูรย์เคยเชียร์ทักษิณไหม
โอ้อันนี้ไม่เคยเลยฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็ควรจะรู้ว่า คนที่ด่าทักษิณจะได้ดีเพราะถูกใจในหลวงไง
อ๋อ ครับ
สลิมเคยเชียร์ทักษิณไหม
ไม่เคยฮะ
เพราะสลิมเอาใจในหลวง
อืม
คนชื่อสลิมสุเทพเทือกสุบรรณคปปสเนี่ยเคยเชียร์ทักษิณไหม
ครับ ก็ไม่เคยฮะ
ไม่เคยมีแต่ด่า เพราะฉะนั้นนะต้องรู้ประชาชนที่รักทั้งหลายอย่าเป็นคนสองใจ
ครับ
อย่าเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอก
อ่า
อย่าเป็นลิงหลอกเจ้า
ถ้าจะรักก็ต้องรักใจเดียว
ถ้ารักในหลวงแล้วจะต้องทำลายคนที่ในหลวงไม่รัก
ครับ
ถ้ารักสองใจนะต้องใช้ sniper แก้
ต้องให้เปิดแก
ใช่มันจะได้รู้ไงต้องล้างสมองมัน
คือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใครที่รักในหลวงอย่างสุดจิตสุดใจและออกมาด่าทักษิณชินวัตรออกมากระทืบแสดงจะได้ดีได้ดีชีวิตจะเป็นความเป็นอยู่จะดีใช่ไหมฮะ
อันนี้ฉันไม่ได้พูดเองเธอสังเกตดูสิ
อ่า
เธอสังเกตอย่างวันชัยสอนสิริเนี่ย
ครับ
อะไรก็ด่าทักษิณแล้วก็ได้เป็นสนชทุกครั้งเลย
อ่าใช่ โอ้ถูกต้องฮะ
พุทธอิสระเนี่ยทำอะไรก็ไม่มีใครจับเลย
ครับ
ใช่ไหม แต่คนที่คบกับทักษิณนะสมเด็จเกี่ยวเนี่ย
อืม
ได้ก็ฉัน ข้าวเหนียวมะม่วงตายสมัครสุนทรเวชเนี่ยเจ้าคุณสนองเนี่ย
ครับ ครับ
สมเด็จช่วงทุกวันเนี่ยหรือธรรมชโยเนี่ย ใครที่คบกับทักษิณนะจะผิดหวังจะยังเป็นไปทุกครั้ง
ครับ
ใครที่ได้นามสกุลนี้อยู่พรรคนี้ แล้วก็ไปหักหลัง ที่ตัวเองในวินชอบ
ครับ
เนวินนะเพราะว่าไปด่าทักษิณนะเขาได้ดีได้ดีเลย
อื
เพราะ ฉะนั้นทุกคนรู้ว่าถ้าหากว่ารักในหลวงต้องการอยู่แผ่นดินนี้อย่างสงบสุขแล้ว
ครับ
ทางเดียวก็คือว่าจะต้องทำลายศัตรูของในหลวง
ก็คือทักษิณชินวัตร
เออถ้ารักไม่รักไม่เป็นไรแต่ขอให้ช่วยกันทำลายศัตรูเท่านั้นเอง
ครับ ครับเอาล่ะครับคุณหญิงสิรินเทพครับก็พี่น้องประชาชนคนไทยครับใครอยากจะมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอยากจะมีสถานภาพที่มั่นคงก็อย่าลืมนะฮะช่วยกันด่าทักษิณชินวัตรแล้วก็แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์เพียงอย่างเดียวนะครับครับเดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายเนี่ยเรามีประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับความชิบหายของคนที่รักทักษิณแต่ไม่รักสถาบันกษัตริย์นะครับเราจะมาเรียนสอบถามทางคุณหญิงสิรินเทพเกี่ยวกับเรื่องราวของไอ้เจ้าคุณเบอร์ลินเนี่ยเป็นใครทำไมถึงมีการพูดถึงกันมากมายรวมไปถึงประเด็นเรื่องของธรรมกายแล้วก็ราชวงศ์จักรีจะดำรงอยู่ต่อไปได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันกับประเด็นดังกล่าวครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับเถียงแทนเจ้า
ผมเข้าใจนะ
สนับสนุนโดย บริษัทปูนซีเมนต์ปูนดีของไทย รายได้เป็นของลุงสมชายคนเดียว ธนาคารพาณิชย์ การที่หกเป็นคนคิด ธุรกิจของสัตว์ไทย
Let us sing the song we want to be happy today.